สวัสดีครับ พบกันดีแล้วกับวันนี้สรุปประเด็นดราม่าใน7 นาที กูจะเขย่า ทำไมเนี่ยประเด็นนี้ประเด็นเดิมจากเมื่อวานเลยประเด็นคุณไมค์ ภิรมย์พร <laughs> คุณไมค์พิรัตน์กับคุณมาช่าไม่ใช่คุณซาร่าคุณไมค์คุณซาร่าจะตลกกูทำตลกทำไมเนี่ยเมื่อวานผมสรุปไปคร่าวๆแล้วมันก็เห็นภาพกว้างแล้วแหละวันนี้มีเพิ่มเติมข้อเรียกร้องของคุณซาร่าเดี๋ยวจะเอามาบอกกันทีละข้อทีละข้อเลยว่าคุณซาร่าเนี่ยจะเรียกร้องอะไรกูทำทำไมวะทำอย่างนี้ทำไมวะ ถ้าใครยังไม่ฟังคลิปเมื่อวานเดี๋ยวไปตามฟังคลิปเมื่อวานก่อนตรงเนี้ย แล้วก็แต่ถ้าเกิดใครขี้เกียจไปฟังคลิปเมื่อวานก็ฟังคลิปนี้เลย6ข้อประเด็น6ข้อมันเยอะไหม6ข้อก็เยอะนะเยอะเยอะเยอะข้อเรียกร้องของคุณซาร่าข้อที่1จ่ายค่าเล่าเรียนที่แกได้ชำระไปแล้วอ่ะกับโรงเรียนนานาชาติภูเก็ตและสมมติลูกอยากจะเรียนถึงด็อกเตอร์ปริญญาเอกคุณไมค์ก็ต้องจ่ายแกลูกกลับไปเรียนที่ภูเก็ตใช่ไหมแล้วก็แกก็เอา เงินของแกเนี่ยชำระค่าเล่าเรียนให้ลูกไปแล้วเพราะก่อนหน้านี้มันที่คุณไมค์บอกว่าให้ลดค่าเทอมมันถูกกว่านี้ซึ่งตอนนี้น้องแม็กเวลเนี่ยเรียนอยู่ภูเก็ตค่าเทอมเท่าไหร่ไม่รู้แต่ต้องให้คุณไมค์ชำระให้ด้วยแล้วก็ในอนาคตด้วยนะนี่คือข้อที่1ข้อที่2ก็คือจ่ายค่าคนขับรถก็คือไปไหนมาไหนก็ต้องมีคนขับรถพี่เลี้ยงค่าพี่เลี้ยงน้องแม็กเวลด้วยจนกว่าบุตรจะช่วยเหลือตัวเองได้ ไอ้คำนี้ จนกว่าบุตรจะช่วยเหลือตัวเองได้เนี่ยไม่รู้เมื่อไหร่นะมันไม่ระบุระยะเวลาเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีมาข้อที่3ข้อเรียกร้องของคุณซาร่าก็คือให้จ่ายเงินเดือนเพิ่มจากเดือนละ 30,000 ไปเป็น 50,000 บาทจนกว่าลูกจะมีรายได้จนกว่าลูกจะมีรายได้หาเลี้ยงตัวได้ไอเนี่ยไม่ระบุเวลาอีกแล้วไม่รู้เมื่อไหร่ นี่แค่3ข้อเองนะคุณไมค์จะไหวไหมเนี่ยแต่ผมเพิ่งทราบนะว่าโอ้คุณไมค์แกก็จ่ายให้คุณซาร่าเดือนละ 30,000 เลยเหรอตั้งแต่คลอดเลยเหรอไอ้นี่เพิ่งรู้จริงๆโอ้แกก็ ใจใช้ได้นะคุณไมค์อ่ะผมว่านะข้อที่4ก็คือขอให้ซื้อบ้านหรือคอนโดที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยให้ลูกข้อนี้ก็ไม่วิเคราะห์ประเด็นอะไรแต่ไม่ได้บุราคาบ้านนะอันนี้ดีหน่อย <laughs> ข้อนี้เดี๋ยวคุณไมค์อาจจะหาซื้อไม่แพงมากได้ ข้อนี้เหมือนตามใจคุณไมค์นิดหน่อยข้อ5ห้ามนำบุตรไปหารายได้คือหมายความว่าคุณไมค์เนี่ยไม่สามารถเอาน้องแม็กเวลเนี่ยไปออกงานอีเวนต์หรือว่าไปถ่ายโฆษณาคู่กัน อะไรอย่างเงี้ยที่จะทำให้คุณไมค์แกมีรายได้อะแต่ไอ้4ข้อที่เรียกร้องมาก่อนหน้านี้ มันต้องใช้ตังค์หมดเลยนะ แต่ข้อนี้ ห้ามเอาน้องไปหาตังค์ด้วยกัน มันดูย้อนแย้งนะจริงๆอ่ะมันย้อนแย้งตั้งแต่ข้อที่3ข้อที่2แล้วที่ว่าขอเพิ่มจาก 30,000 เป็น 50,000 น่ะ คือคุณไมค์อ่ะ แกก็เป็นโควิดแล้วแกก็บอกอยู่ไงว่าแกมีปัญหาเรื่องเงินขอลดค่าเล่าเรียนลูกจากโรงเรียนที่มันแพงขนาดนี้มันเหลือขนาดนี้แต่ข้อนี้ดันมาขอสวนทางจาก 30,000 เป็น 50,000 ข้อที่6จริงๆข้อที่6เนี้ยเป็นข้อเสริมของข้อ5และข้อทั้งหมดก็คือบอกว่าถ้านำลูกไปหารายได้เนี่ยจะยกเลิกทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมดหมายความว่าแกเนี่ยมีสิทธิ์กีดกันทุกหนทางเลยไม่ให้เจอลูกไม่ให้อะไรเงี้ยข้อนี้ผมงงมัน ไม่รู้เหมือนกันข้อนี้อาจจะมีนัยยะอะไรบางอย่างซึ่งเราไม่รู้ข้อนี้มีนัยยะแน่ๆไอ้5ข้อแรกเนี่ยมันเป็นเหมือนการเรียกร้องขอนู่นขอนี่ขอนั่นขอให้มันโอเวอร์บางข้อเขาพูดตรงๆอ่ะขอให้มันเวอร์ไปหน่อยเวอร์วังอ่ะถ้าทำไม่ได้ก็จะไม่ตอบร้องข้อเสนอของคุณไมค์เรื่องสิทธิปกครองร่วมเนี่ยส่วนข้อ6เนี่ยมันมีนัยยะแน่ๆไม่ได้ขออะไรแต่ว่าเป็นข้อที่บ่งบอกว่าถ้าทำแบบนี้สิทธิ์ทุกอย่างจะจบทนายของคุณซาร่าอาจจะคิดอะไรได้แล้วในข้อ6นี้เดี๋ยวรอให้ทนายเขาพูดเองดีกว่าผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วแต่สรุปประเด็น6ข้อเนี่ยที่คุณซาร่าขอมาเพื่อนๆก็ฟังแล้วก็ไปคิดเอาแล้วกันว่ามันมากมันน้อยมันยังไงก็ถ้าคุณไม่มีตังค์จ่ายก็จบอะไม่มีตังค์จ่ายก็ต้องไปไกล่เกลี่ยต่อรองกันในศาลนะคลิปนี้ก็แค่นี้ครับขอบคุณที่ติดตามครับกด Subscribe กดกระดิ่ง เนี่ยคลิปใหม่มาจะได้รู้เดี๋ยวมันจะเตือนไปโอเคขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าครับ